วันนี้เราจะมาสอนใช้งานนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับของเกม Enlisted นะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเข้าสู่เว็บไซต์ Shoppro นะครับทำการสั่งซื้อตัวคีย์และตัวโปรแกรมนะครับ พอเราทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเช็คคีย์ที่ในแถบข้างบนคือหน้าประวัตินะครับ แล้วก็ทำการคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับทำการค้นหาในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ Enlisted นะครับ คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เป็นไฟล์โฟลเดอร์ประมาณนี้นะครับ เราแตกไฟล์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราทำการคลิกขวา Run Admin ในส่วนตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำคีย์ที่ทำการสั่งซื้อจากตัว Shoppro นะครับนำมาใส่ได้เลยนะครับ กดคลิกเลยครับระบบจะทำการนับเวลานะครับ ในส่วนตรงนี้กดคลิกโอเคได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าเกมได้เลยนะครับทำการกดรันได้เลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปแบบในส่วนของข้างๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของเมนูตัวโปรนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของหน้าจอเลยนะครับ ปุ่มเปิดนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ ปุ่มปิดก็เป็นปุ่ม Home เช่นเดียวกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแสดงสถานะตัวของทางผู้เล่นนะครับ คือกรอบตัวบล็อกของผู้เล่นนะครับ เราจะเปิดหรือปิดก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับ อัน เอฟ สอง นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรัศมีนะครับ การแสดงของผู้เล่นนะครับ และส่วนที่สามนะครับ เอฟ สาม ก็จะเป็นการแสดงระยะนะครับ หรือสถานะการแสดงผลของทางผู้เล่นเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ เอฟ หก นะครับ จะเป็นการแสดงสถานะคำสั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอฟ แปด นะครับก็จะเป็นการ ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับในส่วนของ เอฟ เก้า ก็จะเป็นวง เอฟ โอ วี นะครับในส่วนตรงนี้จะสามารถปรับเล็กกลางใหญ่ได้เลยนะครับ เอฟ สิบ ก็จะเป็นการแสดงภาพแบบ เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆทางผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ ในส่วนของ Insert นะครับก็จะเป็นโหมดติดตามโหมด e-bot นะครับในส่วนตรงนี้ นะครับ รวมถึง เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสอง ด้วยนะครับปุ่ม Home ก็เปิดปิดตามปกตินะครับ
My God, just stay down! You can serve your country in hell! Plenty more where that came from! Mayday! Finish line. Captured all control points. Hold them. Need cover! You're done! Damn! No bullets! Reloading! I've gotta reload! Reloading! Go to hell! Just follow the lights!
I'm dead!
All right!